สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้งานบล็อกที่มีชื่อว่า Start App Is Open App Stop App ครับ Start App บล็อกนี้ไว้เปิดแอปพลิเคชันบนมือถือตามชื่อแพ็กเกจของแอปนั้นๆ หากเลือกชื่อแอปที่ปรากฏภายในบล็อกจะได้ชื่อแพ็กเกจของแอปนั้นๆมาเลยครับถ้าหากต้องการเปิดแอปอื่น ก็สามารถค้นหาชื่อแพ็กเกจตามอินเทอร์เน็ตได้ครับ Is Open App บล็อกนี้เอาไว้ตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันถูกเปิดอยู่หรือไม่ โดยจะใช้ชื่อแพ็กเกจที่ระบุในการตรวจสอบการทำงานของแอป Stop App เป็นบล็อกที่เอาไว้หยุดการทำงานของแอปพลิเคชัน ตามชื่อแพ็กเกจที่ระบุภายในบล็อกลองทดสอบการทำงานกันดูครับ เมื่อสคริปต์ทำงานเสร็จ ผมอยากให้โฟกัสที่ log การทำงานของสคริปต์ สังเกตบล็อก Is Open App บล็อกแรกทำงานสำเร็จเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีบล็อก Start App ที่เปิดแอปไว้แล้ว แต่เมื่อเป็น Is Open App บล็อกที่ สอง ขึ้น Error เพราะว่าก่อนหน้านี้แอปถูกปิดโดยบล็อก Stop App ไปแล้ว การทำงานของทั้ง สาม บล็อกก็จบไปแล้วนะครับ คลิปหน้าจะเป็นบล็อกอะไร ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ